มา ฝีมือดีเว้ย เข้าท่าเข้าท่า ล่า มันเป็นจั่งใดเดี๋ยวนี้ อืม มันสั่งไปเอาบ่ได้ มื้อใดสิมุ่นนี่อย่าฟ้าวเฮ็ดมุ่นง่ายเด้อ โอ้ยว่า
เล็กเป็นคนเล็กเป็นคนปัญหาอีกมันมีเก่งคนปัญหาบอกว่ามึงไหนไอ้เล็ก ดูสิดูสิดูดิดูดิ คุยดูกลางดูดิ ดูดิ
ค่าอันก็ค่าประกวด
ดูดิ ไอ้เล็กคุยนิ้วกลางนี่นี่ ไอ้เล็กนิ้วกลางนิ้วกลางนิ้วกลาง นิ้วกลางนี่นี่นิ้วกลาง นิ้วกลางนิ้วกลางนิ้วกลางสวัสดีครับผมคนป่านะครับพี่น้องวันนี้เราพาไปตัดเดียวจากคนที่ตกแล้วเอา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 
สิบหายการสั่ง
อ๋อลูกน้องเหงาอยู่พุ่น
มันสิบ้างมือนี่ละ
<laughs> เขาเองซั่น
เอ๊ะกระสันเข้ามานะ
อย่าม้างอย่าฟ้าวม้าง
ผู้ใดมามึงวางให้ตั้งบักโดน
ปกติเกียบ่ได้เฮ็ดกับเขาเขาว่า
งานนั่นเลย
มึงสิมาม้างบ่นี่แหม <laughs> คิดจั่งใดเดี๋ยวนี้
มันดีพังมือนี่ละ
<laughs> นั่ง
อะไร
<laughs> เพลงใดลูกน้อง ได้เงินบ่โทรไปหาเลยมื้อนี้ ได้เงินแล้วไปซื้อหยังกิน
ว่าท่านในชื่อเป็นฝ่ายกับที่แต่เตียวนะ กระเตียวมันแก่
ไปไปซื้อเฟรนช์ฟรายเฮา ไป ไปละ
ก็ไป
ซื้อเฟรนช์ฟราย
มาอยู่หมองนั่น
ไปเอาแม่
มาเอาบ่มา
นี่นั่นของไผซั่นสีเหลือง เฮ้ยผู้ใดเอารองเท้าไอ้ล่าไป เล็กนิกเก้ มึงว่าไปกินเฟรนช์ฟรายน้ำมันหารองเท้าซอยมันเดี๋ยวนี้
หลายมือเลย
มาใส่รองเท้าน่ะเขากินน้ำลายมือเลยบ่ล่ะ มันคือสิไปอยู่หันเดี๋ยวนี้ผู้ใดเอาไปตุ้มไว้หันเอาขว้างหาซะหรือหาดูคนซอกซอกซอกเลย
โอ้ย ไอ้บอกว่าอย่าบอกเราไว้เอามาวางไว้ทางนี้
ซอกซอก ให้เขามางก่อนค่อยมาเอาบ่ ไปใส่คู่ใหม่พุ่นไปใส่คู่กับเก่าพุ่น <laughs> กูก็หาบ่เห็นเขาสิด่าไอ้หนึ่งเฮ็ดอยู่พุ่นเห็นบ่เขาสิให้เห็นบ่หั่น มันเห็นพอวิ่งเมี่ยงบ่
เอาอะไร
มันเห็นพอวิ่งเมี่ยงบ่ หนึ่งจัดการไปหนึ่ง ไอ้หนึ่งหาให้ด้วยหนึ่ง นั่นบ่มีดอกล่ะ
อยู่ไหน บ่มี อ๋ออ๋อ
นั่นเด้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  แฮนก็มาดีหลี เออ ไป ไปซื้อเฟรนช์ฟราย
เอ๊ะเจ๊เจ๊เป็นไปกัน เอ้ยกูว่ายังเป็นไฟอะ
ไป
แล้วกูเก็บมือ ไปกันเด้อบ๊ายบาย
สิกินน้ำเบียร์ล่ะมันหลายมือแล้วเนาะ กินจักมือแล้ว